สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะฮะอุ้มเมอร์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิป สี่วี สี่ ชิงแชมป์อบตครั้งที่เท่าไหร่เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าวันที่ผมเนี่ยพาลูกเพจมาเล่นกันครับเยอะมากๆนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสามคนเลยคนแรกนะครับก็คือน้องเคนโดนะครับอันนี้น่าจะมาจากทาง Facebook นะครับส่วนคนต่อไปนะครับหนูมิ้นนะครับหรือว่าซัพพอร์เตอร์นะครับคนที่เท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเยสแฟนพี่บาสว่ะแล้วคนต่อไปก็คือหนูซอนะครับ อ้าวเน็ต ping ว่ะ เน็ตผมแม่งกากขนาดนั้นเลยเหรอวะโอเคมา ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกดเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมลุยกันเลยซึ่งรางวัลประจำฤดูกาลนะเออมันไม่มีอะไรเลยนี่หว่าเอ้า เอ้า มันไม่มีอะไรเลยนี่หว่าทุกคนทำไมของมันน้อยจังโอเคช่างมันละกันครับอย่างไรก็ได้เงิน ไปลุยกันเลยดีกว่าครับทุกคนอ่าตอนนี้เนี่ยทีมผมมาพร้อมกันแล้วเคนโดหนูมิ้นนะคะแล้วก็หนูซอนะ ไปลุยกันเลยดีกว่าหาห้องประมาณสองวีนะทุกคนนะชื่อทีมเราชื่อว่าอุ้มเมอร์กินไก่นะครับผม
เพจซูเปอร์ไก่ Shop ขายดี มีรหัส Free Fire สวยๆราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึง หนึ่งพัน เป็นต้นไปนะครับ รับซื้อรหัสหลักร้อยนะครับจนถึงหลักหมื่นนะครับ งบไม่อั้นนะครับผมทักมาเยอะๆได้เลยนะครับ เพราะว่าทางเพจเนี่ยขาดแคลนรหัสเยอะมากนะครับ ทักไปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่สนใจเพจซูเปอร์ไก่ Shop นะครับผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถกดลิงก์นี้แล้วทักไปได้เลยนะครับผม ใครที่แบบว่าต้องการเงินนะครับจะเอารหัสมาขายก็ได้นะครับ หรือว่าใครอยากได้รหัสนะครับผมก็มาซื้อได้นะครับที่เพจซูเปอร์ไก่ Shop ขายดีเลยนะครับผม
รอบก่อนรอบชิงชนะเลิศนะวันนี้เราผมจะเอาจริงนะ ทีมอะไรวะน่ะกรอกชื่อทีมเอามันไม่เขียนชื่อทีมนี่หว่าราชาตบหมาราชาตบแมวอ๋อตบหมาตบแมว เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจออุ้มเมอร์ตบแค่นั้นแหละเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง ไปครับทุกคนครับเดี๋ยววิ่งใส่เลย วันนี้เรามาแบกแบบว่าโชว์แบกลูกพงลูกเพจก่อนละกันนะ มากับปืนก๊อกสิบแปดครับทุกคนผมวิ่งยัดเลยดีกว่านะ มากับคาบุโตะ ฮารุโตะฮาตารุเอ้ยไม่ใช่เหรอมันชื่ออะไรวะ ฮาตารุ หวัดดีครับเพื่อนโปเรียบร้อยน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งแล้วมีตัวนั้นหน้ากระโดดปาดมาหนึ่งทีไป น็อกดาวน์ไปสองแต่ผมไม่ได้ยิงไรข้างๆมาแล้วเหมือนจะเก็บเกียวด้านหน้าปาดไปตรงนี้แล้วยังไม่โดน เหมือนจะเล่นระเบิดครับแล้วปาดเข้าไปหนึ่งทีครับโป๊ะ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 เรียบร้อยเดี๋ยวซ้ำไปก่อนเราต้องเก็บระเบิดมาใช้ก่อนนะตรงนี้ เรียบร้อยสวย
First blood.
นี่คนนี้เขาเล่นปืนก๊อกสิบห้าว่ะทุกคน เหมือนจะเก็บมาได้จากด้านหน้ากันแล้วเพื่อนดาวน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งครับแล้วเพื่อนปาดมาตรงนี้ครับแล้วอุ้มเมอร์ปาดช่วยเป๊ะเฮ้ยไม่โดนหัวโปปะเนี่ย ดึงก่อนละกัน เกมแรกครับนำไปฮะหนึ่งศูนย์ผมว่าในช่วงแบบว่าเกมแรกๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชิวๆนะครับทุกคนครับเล่นสบายแน่นอน หนูมิ้นหนูมิ้น เนี่ยมันอยู่ด้านล่างอ่ะทุกคนผมจะยิงมันยังไงดีวะเหมือนจะน็อกดาวน์หรือเปล่าแล้วยังไม่น็อกดาวน์ครับตรงนี้ครับเดี๋ยวขึ้นไปปาดแม่งเลยละกัน ยิงไงวะขึ้นปะ ไม่มีไอวอลวะ ถ้าผมไม่มีไอวอลมันเล่นยากนิดนึงว่ะทุกคน เดี๋ยวรอจังหวะเขากระโดดครับผมกระโดดลงแน่ตัวเนี้ย แม่งรอเลย มันอยู่ด้านบน ไม่นะหนูมิ้นเปิดน้องนามาได้หนึ่ง สวยพี่สวย เรียบร้อยทีมผมแตกหมดเลยว่า
Double kill.
เกินปุยมุ้ย มาแล้วว่ะ น้องดาวไปหนึ่ง ลดตัวมาอีกทีสะบัดก่อน มันน่าจะเข้าหลังผมมาแล้ว ผมมีโคโน่อยู่นะ หมอบก่อนตรงนี้ มาดิ วิ่งดิไม่มียานะน้องอ่าเราวิ่งมาตรงนี้ครับอุ้มเมอร์ถือซองพวงกระโดดปาดไปหนึ่งทีแล้วยังไม่โดนจุกมาก่อนจึ๊บจับจึ๊บจับซ้ายขวาเป๊กเป๊กเรียบร้อยมาดิน้องอุ้มเมอร์เก็บเรียบกันนั้นแหละ
Triple kill.
ไปครับเก็บก่อนครับก่อนที่จะเข้าไปสู่รอบชิงรองชนะเลิศรอบรองชิงชนะเลิศนะทุกคนอ่ะ พูดกันกันนะครับด้านหน้ามีตัวครับตรงนี้ครับ เล็งหัวไปหนึ่งทีครับเปิดไปแล้วยังไม่โดนครับแล้วเขาส่วนผมมาหนึ่งทีครับแต่ผมมีระเบิดครับตรงนี้ครับกำระเบิดแล้วปาไปรอก่อนหนึ่งทีนะน้องดาวไปได้หนึ่งครับระเบิดพ่วงไปหนึ่งทีตรงนี้โดนหรือเปล่ายังไม่โดนไปอีกหนึ่งทีไปดันเลยแล้วกันมา เดี๋ยวทำตัวนี้ก่อนเอาเลยโดนครับหนึ่งเม็ดสวัสดีครับสุดหล่อหรือยังไม่ตายครับน้องดาวไปได้สอง
First blood.
อ้าวทำมาได้หนึ่งคิวตรงนี้สวยพี่สวยด้านหน้าเหมือนจะมีครับแล้วพันยาอยู่หรอครับสามน้อยน้องดาวไปหนึ่งดีจังหวะนั้นครับเคนโดโดนเปิดมาหนึ่งทีครับทีมเรายิงกดไกลครับอุ้มเมอร์กระดาษเปิดไปตรงนี้โป๊ะไม่โดน จุกมาก่อนเคนโดจะต้องไม่โดนซ้ำน้อง sorry จริง จุกมา เรียบร้อยชนะไปดิ
Double kill.
ไปครับผม turn แรกแม่ง Booyah ไปว่ารอบแรกของเรา ผมน่าจะได้ เอ็ม วี พี นะดูจากทรงละในการแบกในรอบนี้ เอาไม่ใช่นี่หว่าเฮ้ย หนูน้อยได้ไงวะ เกินไปหรือเปล่า คนแบกอยู่ตรงนี้ทุกคน เออได้อยู่น้ำเมจห่างกันประมาณเจ็ดร้อยเองโอเค turn แรกก็ชนะไปครับผม และในรอบแรกครับทีมอุ้มเมอร์กิมไก่ครับชีวิตนี้ไม่เคยเติมแม่งสมจริงว่ะชีวิตนี้เคยเติมอยู่นะแต่เติมนิดนึงนะชนะไปครับเข้าสู่รอบรองชิงชนะเลิศ โอเค ได้มาหนึ่งกล่องไปลุยกัน เกมที่สองครับเราเจอกับทีมมาถอดครับถ้าเป็นภาษาอีสานนี่ก็มาเถอะนะทุกคนนะ คือว่าแปลจากภาษาอีสานนะคำว่ามาถอดก็คือมาเถอะคือแบบมันไม่กลัวไงฝั่งนู้นไงมันอยากโดนเปิดไงทุกคน ผมว่าเขามาเก็บ airdrop ได้เลยว่ะ โอ้โหแล้วทีมเรามาฝั่งนี้กันหมดเลยว่ะรักสามัคคีกันมากเลยครับ สามัคคีคือพังครับนั่นไง แล้วเหมือนจะมีตัวด้านข้างครับมันจะออกมาหรือเปล่าผมได้ยินเสียงมาหนึ่งตัว เหมือนจะเดินมาแล้วครับผมตรงนี้ครับโอ้โหแม่งใส่หมัดฟงหมัดไฟด้วยว่ะ เกินไปหรือเปล่าอยู่ตรงบันไดครับทุกคนครับเอ้า อะไรวะ เดี๋ยวจะไปคุมฝั่งนู้นหรือว่าจะคุมฝั่งนี้งงไปหมดแล้วจังหวะนี้ เอาโดนเปิดมาหนึ่งทีครับตรงนี้ครับ ลงมาก่อนแล้วกันครับ อ่ามันอยู่ด้านในครับผม มันมีตัวอยู่ด้านบนนะทุกคนแล้วเหมือนจะวิ่งมาตรงนี้ครับแล้วเปิดไปหนึ่งทีก็แล้วโดนหัวไปหนึ่งเมตรครับกระโดดผ่านมาตรงนี้ครับหนึ่งทีพอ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 น้องดาวไปได้หนึ่งเอาเพื่อนมันมาซ้อนหวัดดีน้องหวัดดีน้องเอ้ยจุกก่อนจุกก่อนเออทีมผมไปไหนยิงเปิดมาหนึ่งทีน้องดาวไปสองไปดิ
First blood.
เรียบร้อยแม่งโดนซ้ำเจอทีมของจริงแล้วว่ะทุกคน แม่งไม่ไหวว่ะเออ
Triple kill.
น้อง ใช่เหรอวะ แม่งใช้คนหรือว่าอะไรวะนะ แล้วด้านหน้าครับกระโดดมาหนึ่งทีครับตรงนี้ครับ เป้งน็อกดาวน์ไปหนึ่งมาดิ สวยไม่สวย อุณหภูมิองศาเซลเซียสวาเลนไทน์เพื่อหวังผล เพื่อหวังผลเพื่อหวังผล น็อกดาวน์ไปสองแต่ผมไม่ได้ยิงครับด้านหน้าเหมือนจะไปชุบกันครับจังหวะนี้ครับดันไปก่อนเอ้าน็อกดาวน์ไปสองเฉย
First blood.
จังหวะนี้มาซ้อนก่อนแล้วกันหวัดดีครับสุดหล่อครับ เอาเคนโด ไม่นะ เจ้าจะไม่ได้ฆ่าใครทั้งนั้น กาโคโนมาก่อนครับทุกคนครับม้วนตัวมาหนึ่งทีครับสะบัดไปหนึ่งดอกแล้วยังไม่โดนครับจุกออกมาหนึ่งทีม้วนหลังมาน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งแล้วมันจะมีตัวหน้าตั้งไว้ก่อนปิดอีกรอบนึงฝากดึงด้วยน้อง เหมือนจะมานะครับผมตรงนี้เปิดไปหนึ่งทีกระโดดปาดมาน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งแล้วเหลือตัวเดียวนั่นหน้าบาเลตต่อเข้าไปยังไม่โดน มาหนึ่งทีเอาโดนเอามันโดนนี่ว่ะ จุกก่อนเหรอ จุกก่อนครับ อ้าวเรียบร้อยครับหนูซอยครับ
Double kill.
อ้าวเรียบร้อยชนะมาดิ สวยพี่สวย มันต้องแบบนี้ ไป เกมนี้ครับมาดูซิว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี จังหวะนี้ก็ต้องเออหนูซอยอีกแล้วเหรอวะ เกิดปุยปุย แล้วผมได้กี่คิววะเนี่ยเอาดีๆผมได้สี่คิวเองก็ยังถือว่าได้อยู่ ไปครับผม ไปสู่รอบชิงชนะเลิศของเราแล้วเกมสุดท้ายมาแล้วว่ะ นี่สุดยอดไปเลยใช่แน่นอนครับสุดยอดครับ อุ้มเมื่อกินไก่ชีวิตนี้ไม่เคยเติมเนี่ยชนะไปมาเถอะแรนแนนแนนแนนแตนแคปหน้าจอไว้ก่อน ฮึบนี่มีกล่องมาหนึ่งรอบสวยพี่สวย กดไปเลยจังหวะนี้เกมสุดท้ายนะครับผมมาดูที่ว่าจะมีคำว่าอาทงอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าแล้วเราจะสามารถเนี่ยปราบศัตรูได้หรือเปล่านะครับทุกคนครับ เอาละครับทุกคนครับเกมนี้จะเป็นเกมตัดสินของผม มาดูสิว่าผมจะได้ชิงแชมป์อบตได้หรือเปล่ามามิวป่ะอุ๊ยฝั่งนู้นเป็นสาวนะ ถ้าแบบว่าเป็นสาวเนี่ยผมก็ยอมแพ้ให้แบบว่าครึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมแต่บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยผมมากับสองสาวผมไม่ยอมแพ้เขาแน่นอนมาปืนก๊อกสิบแปดของเราครับ เหมือนจะมีตัวด้านหน้าครับแล้วเหมือนจะวิ่งแล้วครับผมเจ้าตัวคาบูโตะครับจูมาก่อนหนึ่งทีครับแล้วยังไม่ปาดหรอกครับผมจุกมาหนึ่งทีโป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 ไปหนึ่งทีโดนหัวไปหนึ่งเมตรกลางโคโนมาขอบคุณที่ตอนน้องยิงยิงมา เรียบร้อยม้วนตัวมาเฮ้ยนักแข่งนักแข่งเหรอน้อง นักแข่งเหรอครับพี่ โอ้ไม่ไม่ตายสักทีวะเกินไปเปล่าน้องน้องดาวไปหนึ่งด้านหลังมาก่อนตรงนี้แล้วกลางโคโนมาอยู่ไม่เหมือนจะซ้อนเพื่อนแล้วเรียบร้อยเก็บมาได้หนึ่งคิวหรือลืมเก็บไว้เอ้า
Triple kill.
airdrop แม่งยังไม่เอ้า airdrop ดำดินว่ะทุกคนเอ้า เอางงนะงงนะจังหวะนี้ มา รอบนี้เราได้เป็นปืนด้วยตัว เอ็ม พี ห้า ครับ มากับระเบิดสุดโกงของผมบอกเลยว่าไม่มีใครเอาลงแน่นอน ผมว่าเขาน่าจะแบบว่าเซตตัวด้านบนแน่เลยว่ะ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะต้องนำเข้าไปด้านหน้าครับ โอ้หนูซ้อมแม่งเอาสักโอ้โหแปลกๆนะ damage แปลกๆนะเอ๊ะทางนี้เอ๊ะ เออนิ้วทางนี้ damage สามร้อยสาม kill นั้นละหนึ่งร้อยครับทุกคนครับหนูซ้อตึงอยู่แล้ว ออกมาก่อนตรงนี้ครับชึบ ด้านหน้ามาครับและกามระเบิดเลยครับอุ้มเมอร์ครับตรงนี้ครับปาไปหนึ่งทีครับเอาไปหนึ่งดอกปึ้มโดนไหมดิ ปื๊ดเรียบร้อยน้องดาวไปหนึ่งซ้ำไปก่อนตรงนี้ปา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 แป๊บเอา เออโดนซ้ำไปสักทีเฮบอยเหรอน้องและตรงนี้ครับเหมือนจะมีระเบิดมาด้านหน้าครับทางด้านของเคนโดดาวอีกแล้วครับ แต่บอกเลยว่าเคนโดชีวิตนี้น้องไม่มีวันตายแน่นอนถ้ามีอุ้มเมอร์อยู่ข้างๆ ฝากคำด้วย แม่งระเบิดอีกแล้ววะระเบิดอีกแล้ววะมาดิด้านหน้าเห็นอยู่นะ ยังไม่ต้องเนียนน้องดาวไปได้หนึ่งทีมเราตรงนี้สวยพี่สวยเคนโดด้านหน้ามาเคนโดอ้าวโดนเปิดหลังมาครับทางด้านของหนูซอครับน้องดาวไปได้หนึ่ง อ้าวดาวสองเปิดมาหนึ่งทีปอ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 ปิดไอ้วอลมาก่อนด้านหน้าหนึ่งทีมาดิน้องมาดิที่กลัวปะล่ะยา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 ดูมินยายาเคนโดอยู่ไหนวะ เคนโดอยู่ข้างๆเหรอ โอ้ยโดนหัวหนึ่งเมตรโป จริงๆแล้วผมคือประธานโปรบริษัท มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว ยายายา เอ้ยอ้าวจะตายจะตายหมดแล้ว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  มาแล้วด้านหน้า หนูมินหลบหลบพี่ไปน้องหลบพี่ไป สวย เจ๋งแจ๋วว่าสองศูนย์เลยครับผมทุกคน ผมบอกแล้วว่าถ้าไม่ตายผมมาต้องเก็บไว้เกมสุดท้าย แม่งตื่นเต้นเลยว่า เฮ้ยเรามีนักแข่งอีโวนี่ว่ะทุกคนเคนโดนี่ว่ะ นักแข่งอีโวสาขาไหนวะเนี่ย เฮ้ยนักแข่งอีโวว่ะเอาเรื่องว่ะ แต่หนูซ้อก็เอาเรื่องเหมือนกันนะแม่งสี่คิวอะ สงสัยอกหักมาแล้วเล่นโหดเลย ตึงจริงๆ เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับทีมเราไม่รู้ว่ารักษาเมื่อกี้กันหรือเปล่าครับแต่ผมบอกเลยนะหน้าครับมีระเบิดเท่าไหร่ผมกลับไปให้หมดปรัมนี่ไงบึมบัมซัมเบ้ไปเลยปะล่ะ หนูมีเดินขึ้นไปตรงนี้หนึ่งที เฮ้ยมันจะมีตัวด้านหน้าหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจ ด้านหน้าไม่รู้มาหรือเปล่าครับ ผมก็จูกอยู่เฮ้ยมีตัวบนบันไดเห็นปะ เคนโด เคนโดตั้งวอก่อนน้องชาย เอาละครับจังหวะนี้ครับเคนโดดันเข้าไปครับอ้าเรียบร้อยครับดูซอครับเดินไม่ดูตาม้าตาเรือครับตรงนี้ครับพ่อใหญ่ตู่ยิงไปหนึ่งทีแล้วเออแล้วก็จะมีผมครับหนึ่งคนครับสวัสดีครับสุดหล่อไอวอก่อนตรงนี้ไปหนึ่งที จูก่อนแล้วผมไม่อยู่แล้วเออเรียบร้อยแม่งแตกสอง เอาเลยครับผมเกมที่สองครับเราจะโดนพลิกหรือเปล่า ผมบอกเลยพลิกขาตะไคร้อะไรไม่สนครับจังหวะนี้ครับคาบุโตะไม่เขาเออเรียบร้อย เอาดิเออ ชานี่ไงเลขเก็บสามว่าเก็บสี่ ครั้งหนึ่งผมเคยใช้ซองควงในการกู้แชมป์มาได้ จากสถานการณ์สามรุมหนึ่ง รอบนี้ผมก็ต้องทำให้มันได้ ผมรอจังหวะดีกว่า เคนโนมีตัวมา เอาหมูซ้อมมาตรงนี้วะชิบหายแล้ว เรามาตรงนี้หมดเลยเหรอวะไปรอจังหวะนะทุกคนครับ เฮ้ยแล้วมันจะชิงแชมป์เอาอะไรวะ แม่งปล่อยแชมป์ให้ผมเถอะ เดี๋ยวผมจะรักษาแชมป์นี้เอง โอ้โหแม่ง เอ ซี แปดสิบ เจอทางด้านของเคนโดปาดเคนโดคือเลือดนักสู้เดี๋ยววะ เคนโดแตกแตกแตกเคนโดครับจังหวะนี้ตั้งไอวอลครับเพื่อไปเก็บ airdrop เพื่อเรียบร้อยได้เงินมาสองร้อยบาทคุ้มจิมจิมคุ้มจริงจริงคุ้มจริงจริงนะตรงนี้ก็หนูสาวด้านเข้าไปหนึ่งที เอาด้านหน้ามาว่ะ วิเคนโดโดนลุมเอาไงดีวะผมจะไปช่วยเคนโดก่อนไหม ผมก็อยากจะช่วยเคนโดนะแต่ผมดันไปผมตายแน่เลยวะ แม่งงั้นจูไปตรงนี้แล้วกันเผื่อช่วยได้ เรียบร้อยนี่ไงผมว่าแล้ว พูดยังไม่ขาดคำครับเป็นทางด้านของมามินแตกครับไม่ใช่อุ้มเมอร์ฮะ จังหวะนี้ครับเคนโดครับยังไงครับ เคนโด ยาเคนโดยาน้องนั่นไงบอกแล้วเคนโด
First blood.
เคนโดพี่บอกแล้วเคนโด ด้านหน้ามาว่ะทุกคนหมดตัว ดาวหนึ่งว่ะ เอาดิ ด้านหลังมาตัวเดียว หวัดดีเพื่อน
Double kill.
เอ้าเน็ตผมปิงเหรอทำไมมันยิงดีเลย เอ้ยผมบอกแล้วสองควงกู้ชาติน้องน้อง เอ้าเปลี่ยนปืนผิดป่ะวะโอเคมา ยังงงอยู่เลยเมื่อกี้ผมยังคิดว่ามันไม่ได้น็อกดาวน์อะไรผมเลยนะเนี่ย ทำไมมันขึ้นน็อกดาวน์ช้าวะ เน็ตผมก็ไม่ ping นะทุกคนนะ เน็ตประมาณสิบห้านะครับผมแต่ทำไมมันขึ้นน็อกดาวน์ช้าวะผมงงว่ะไปไม่ทันเลยวะ เอ้าชนะแบบงงๆ อยู่เฉยก็ยิงน็อกดาวน์ได้เฉยงงเลยเมื่อกี้เนี่ย งงจัดไม่เคยงงอะไรขนาดนี้มากล่องเลย แล้วหน้าผมว่ามันเล่นระเบิดเนี่ยเลยแต่ผมมีโคโน่แต่ผมไม่กลัวเกมนี้ผมใส่สุดด้วย วิ่งดิเอาแล้ววิ่งมาครับตรงนี้ครับเปิดไปหนึ่งทีโอ้โดนหัวแตกไปหนึ่งดอกตามไปเลยครับเก็บมาได้หนึ่งคิวตรงนี้ตั้งวอลด้านหน้าไปก่อนเหมือนจะอยู่ด้านล่างหรือเปล่าผมคิดว่าด้านล่างอาจจะมีแต่เหมือนจะอยู่ด้านหน้าหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจตั้งวอลก่อนครับเก็บไปวอลไป
First blood.
ตรงไหนวะ แม่งอยู่หลังรถเก๋งแน่เลยว่ะมันจะไปขี่รถเก๋งมาฆ่าผม นี่เป็นไงล่ะรถตู่กู้ชาติครับแล้วตรงนี้ก็เรามาจุดนี้อุ้มเมอร์ครับอุ้มเมอร์ไม่รอช้าวิ่งไปเลย มากลับซองกวางนั่นน่ะผมเคยกลัวไหมล่ะครับคุณ ตรงไหนวะเปิดไฟหนึ่งทีแล้วยังไม่โดนม้วนตัวมากระโดดปาดไปหนึ่งทีแล้วกลางคนออกมาก่อนตรงนี้กระโดดมาน็อกดาวน์ไปได้หนึ่งสวยพี่สวยเดี๋ยวด้านหน้ามันเล่นระเบิดนะน้องระวัง ปีได้บอลครับเอาเรียบร้อยครับอุ้มเมอร์จุกก่อนครับตรงนี้ครับจุกมาหนึ่งรอบครับ จุกเหมือนกันครับ ตั้งไอ้วอลก่อนครับหนึ่งทีสะบัดมาอีกหนึ่งดอกเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเฮ้ยยิงมันเออมาดิ
Double kill. Triple kill.
ในที่สุดผมก็ได้แชมป์อบตแล้วครับน้องๆต้องแบบนี้ดิวะตอนแรกว่าจะเอาสี่ศูนย์นะแต่แบบว่าต่อให้เขาก่อนครับเดี๋ยวเขาไม่มีกำลังใจเล่นโหแม่ง หนูซ้อมแม่งกวดเรียบเลยว่ะ เอ็ม วี พี ได้ไงวะเนี่ย มันรับไม่ได้ครับไม่ได้ผมรับไม่ได้ supporter ตัดหน้าผมไม่ได้โอ้โห เกมนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะครับผม ในที่สุดเราก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์ สี่หนึ่ง เชิบเรียบร้อยถ้าแรนอุ้มเมอร์กินไก่ไหวชิวเอาไม่ไหวละเจอทีมกินไก่ไปตรึมเรียบร้อยเอ้ย อุ้มเมอร์กินไก่แชมเปี้ยนอบต เปิดกล่องมาได้เจ้าตัวนี้ครับแล้วก็เงิน หนึ่งพัน โก แค่นี้นะครับผม รางวัลประจำซีซั่นนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้อุ้มเมอร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย